สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับช่องถนอมศักดิ์เงินร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ วันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศการเกี่ยวข้าวเอามาให้รับชมนะครับผม ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนนะครับ สมบัติ สมบัติสุรพลนะครับ ที่ส่งภาพวิดีโอมาให้นะครับนี่ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ก็อยากเห็นบรรยากาศเกี่ยวข้าว แบบยุค สี่จี นะครับที่ใช้รถ ไม่เหมือนสมัยเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี่ต้องใช้มือเกี่ยวนะครับเกี่ยวเสร็จก็ต้องมามัดมา เก็บมากู้ หลายขั้นตอนนะครับเมื่อก่อนนะกว่าจะได้นวดข้าวกว่าจะได้ตีข้าวนะครับ ต้องรอเกี่ยวเสร็จเกี่ยวเสร็จ ต้องวางให้มันแห้ง ให้ข้าวแห้งแล้วก็มามากู้เชือกมัดนะเป็นมัดๆนะครับ ต้องไปตัดต้องไปตัดเอ่อต้องไปหาตัดต้นปอนะ แถวบ้านผมเรียกว่าต้นปอนะครับ เอามาตัดมัดเตรียมมัดข้าวสมัยก่อนนะไม่เหมือนสมัยนี้ นะครับโอ้หลายขั้นตอนครับเมื่อก่อนกว่าจะได้นวดข้าวสีข้าวกว่าจะ นั่นนะฮะหลายขั้นตอนสมัยนี้ก็หวานหวาน หวานเสร็จ ก็แทบจะไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับก็รอฝนฟ้านะครับ ตกลงมานะครับเป็นการเกี่ยวข้าวดอข้าวนาปีครับผม ของนาเพื่อนนะของนาเพื่อน ที่ส่งมาให้ดูต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับก็เลยเอามาถ่ายทอดให้ พี่ๆน้องๆอุปรานาอา ใน ที่ ช่อง YouTube นะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับให้ได้รับชมนะครับ นี่ครับ เป็นการเกี่ยวข้าวโดยรถเกี่ยวนะครับมาเดี๋ยวนี้เร็ว รวดเร็วทันใจนะครับ นะก็เป็นการ ก็อยู่ที่ประมาณไร่ละหกร้อยบาทนะทุกวันนี้นะครับ หรือแล้วแต่พื้นที่ห่างไกลนะอาจจะบวกเพิ่มเล็กน้อยนะครับ นี่เลย การเกี่ยวข้าวเอามาให้รับชมนะครับ ก็นึกถึงสมัย เ เมื่อตอนอยู่ อรัญญประเทศนะครับ ก็ทำนาแบบนี้แหละฮะ เกี่ยวข้าว ทำนา ก็เป็นเด็ก สมัยนั้นก็เป็นเด็กก็มีเลี้ยงควายบ้างนะครับเนี่ย ช่วยพ่อช่วยแม่เกี่ยวข้าวไถนาทำนาเนี่ยนะครับรังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินก็คืออาชีพนี้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ